สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีการ เปลี่ยนแปลงวงเงิน หรือว่าเราจำกัดวงเงินการใช้งานต่อวันนะครับ สำหรับที่จะแนะนำนี้ครับเป็นแอปของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่ตัวแอปของ SCB Easy นะครับ เป็นของไทยพาณิชย์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ ใส่ password นะครับ เมื่อเข้ามาที่ หน้าทำรายการนะครับ ให้กด ที่ขีด3ขีดด้านล่างขวามือนะครับ มุมด้านล่าง กดเข้าไป1ครั้งนะครับ จะเจอเมนูนะครับ การตั้งค่านะครับ ให้เข้าไปกดเข้าไปเลย แล้วเราก็มาเลื่อนดูนะครับ เปลี่ยนแปลงวงเงินนะครับ เห็นไหมครับ หัวข้อนี้ กดเข้าไป1ครั้งนะครับ มันดูคำอธิบายก็ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนวงเงินทำรายการต่อวันของคุณนะครับ กดเข้าไป1ครั้งนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ มันจะมีเมนูหลายๆ หัวข้อให้เลือกนะครับ จะเป็นบัญชีตนเองใน SCB บัญชีบุคคลอื่นใน SCB นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินพร้อมเพย์บัญชีธนาคารอื่นๆของคนอื่นนะครับ มีหมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นเติมเงิน เป็นจ่ายบิลกันแล้วกันนะครับ ในที่นี้ตอนนี้มัน500นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนก็คือกดด้านขวานะครับ เป็นเครื่องหมายย่อไว้ ทีนี้เรามาใส่นะครับ จะลบออกก็ได้ หรือเราจะใส่ เป็นเลข0ก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จ ทีนี้ ระบบจะถาม จะส่งรหัสให้ OTP ให้เราทาง SMS นะครับ หมายเลขของเราก็มีอยู่แล้ว ก็กดถัดไปนะครับ ติ๊ก แล้วก็กดถัดไป ทีนี้เราก็รอรับ SMS นะครับ เป็นหมายเลข OTP เราก็เอามากรอกตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอ SMS ส่งมานะครับ เมื่อเช้า SMS จะไวนะครับ แต่ ตอนค่ำรู้สึกว่าจะ ช้าไปนิดนึง เดี๋ยวเรารอกันเลยนะครับ ก็ปกติถ้าเรารอตรงนี้นะครับ มีหมายเลขมาเรากรอกหมายเลขก็จะเป็นการยืนยัน จน จบขั้นตอนนะครับก็แค่นี้เองนะครับวงเงินก็จะเปลี่ยนแปลง มาแล้วครับ8 7 4 5เดี๋ยวผมกรอกให้ดูนะครับ สังเกตนะครับเมนูจ่ายบิลนะครับจะเป็น0 บาทแล้วนะครับเห็นไหมครับคือวงเงิน เราแก้ไขได้โดยที่เรา กรอกหมายเลข OTP นะครับอันนี้ผมทำให้ดูเพียง1หัวข้อนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแปลงวงเงินเสร็จแล้วก็กดกลับมาได้เลยแล้วก็ออกจากระบบได้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนแปลงวงเงินของธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ